สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม แอร์นะครับ วันนี้เป็นแอร์ Samsung นะครับ รุ่นนี้นะฮะ Samsung AS หนึ่งศูนย์ T SQ นะครับ ตัวนี้ อาการเขาก็คือ เดี๋ยวนะครับ ลองเปิดดูนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ด้านนอกทำงานไหมนี่
ทำงาน ทำงาน
ด้านนอกทำงานนะครับ นอกทำงาน
ชาร์จไปแล้ว
ด้านนอกทำงานสักครู่แล้วตัดนะฮะ แล้วไฟจะกระพริบนะครับ ไปตรงนี้กระพริบนะ
เป็นเจ็ดล้าน
เดี๋ยวลองลองอีกสักครั้งนะครับ ไม่รู้ว่า พัดลมทำงานหรือว่า คอมทำงานไหมนะครับ เดี๋ยวลอง ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ลองปิดแล้วเปิดใหม่ ด้านนอกทำงาน ครับด้านนอกทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงาน พัดลมทำงาน จับดูคอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับ ด้านในตัดแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในต่อนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนะ เดี๋ยวลองอีกรอบ
ไปเลย
ทางนี้ พัดลม หมุนออกช้าๆนะ
อืมตัดไปเห็น
ตัดไป
ใส่
เดี๋ยวต้องมาเช็คบอร์ดกัน ถอดพัดลมกรองกระรอกนะ ถอดมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมได้ถอด บอร์ดนะครับ แล้วก็ มอเตอร์นะครับ มาที่ มาที่บ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบดูนะครับว่า ยังไงนะครับ เขามีอาการแบบไหนนะครับ จะใช้ เทปปะไว้นะครับ เพื่อให้เห็นชัด ต่อวงจร ต่อ ตอนนี้จะเสียบมอเตอร์ก่อนนะครับ คือตอนถอดตอน จะเอามาทดสอบเนี่ยครับ เราต้องถอด มาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง มอเตอร์บานสวิงนะครับ แล้วก็ เป็น บอร์ดหน้าปัดนะครับ ที่ รับสัญญาณรีโมทนะครับ มีสวิตช์มีหลอดแสดงผลเนี่ย พวกนี้ต้องถอดมาหมดนะครับ เพราะว่าขาดอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ย เขาจะ ฟ้องนะครับ ตัวนี้ก็ต้องถอดมานะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ถอดมานะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ให้สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นช็อคเก็ตนะครับ ในวงจร ถ้าเราเสียบที่ ที่เครื่องนะครับ วงจรตรงนี้นะครับเขาจะเชื่อมถึงกันนะครับเสียบช็อคเก็ตจุ๊บนะครับ ตรงนี้จะเชื่อมถึงกันนะครับ ตอนเราจะทดสอบตรงนี้นะครับเราต้องทำการช็อตสายตัวนี้นะครับ ช็อตสายตรงนี้ให้ ผมก็จะใช้วิธีการ ปอกสายตรงนี้นะครับแล้วก็ รัดวงจรเข้าหากันนะครับสายสองตัวนี้ก็จะ รัดหากันนะครับ แต่มีบางรุ่นนะครับบางมีบางรุ่นช็อคเก็ตตรงนี้นะครับเขาจะจ้ำเป็นสายไฟ เข้าหากันแบบนี้เลยนะฮะ แต่รุ่นนี้ต้องไปเสียบตรง ที่เครื่องนะครับ วงจรเขาจะจ้ำหากันแล้วก็ ตรงข้างในวงจรนะครับ มันจะเป็น ไฟเลี้ยงนะฮะ ไฟเลี้ยง วงจรครับเขาจะผ่านตรงนี้ไปนะฮะ ผ่าน จุดจ้ำตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ได้จ้ำตรงนี้นะครับ ไฟจะไม่เลี้ยงวงจรนะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะต่อไฟ เลี้ยงเข้าวงจรนะครับ ตอนนี้จะใช้สาย เป็นสาย ตรงนี้ฮะสาย ไฟธรรมดานะสายปลั๊ก ก็จะต่อไฟเลี้ยงเข้าวงจร จะสังเกตขณะที่เราถอดข้างที่มาจากเครื่องไฟเขาจะเข้าตำแหน่งนี้นะ เขาจะมีอีกสายเส้นหนึ่งนะครับ มาเข้าตำแหน่ง ก็จะทดสอบ อันนี้จะเป็นตำแหน่งไฟเข้านะครับ ไปสองร้อยยี่สิบนะครับเข้าตรงนี้นะฮะ ก็จะผ่าน นี่นะครับหม้อแปลง น้อยฟิลเตอร์เนี่ย ผ่านมีขดลวด สองชุดนะครับ นิวตันกับลาย เกิดเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าเราไม่จ้ำตรงนี้ ไฟจะเข้าไหมนะครับ วันนี้ลืมเอารีโมทมานะครับ อยู่ที่บ้านคุณลูกค้า ตอนนี้ผมก็จะ เสียบปลั๊กนะ นี่ฮะ พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บไฟยังไม่เข้านะ ไฟไม่เข้าเพราะว่าเราจุดจ้ำตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้จ้ำหากันนะครับ ถ้าเราเสียบ ตรงคอยเย็นนะครับนี่ครับนี่ตรงนี้ไฟค้างครับ ไฟค้างจากคาปา สี่ร้อยนี่นะ ไฟคาปาสามร้อยเนี่ยครับ ในการซ่อมเครื่องซ่อมบอร์ดพวกนี้นะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยครับ เพราะว่า เวลา ขณะเราซ่อมนะครับ บางครั้งไฟมันจะค้างตรง พวกวงจร ไฟสี่ร้อย สามร้อยนี่นะครับ ก็จะมี C คาปาตรงนี้ครับ C อิเล็กโทรไลต์นี่ครับ แรงดันไฟประมาณ สี่ร้อยนะครับเขาจะเก็บประจุค้างไว้นะครับ ก็จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามาผ่านไดโอด Rectify นี่ครับเป็นไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ มาเก็บประจุไว้ที่ คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแรงดัน สี่ร้อย โวลต์เนี่ยนะครับ เป็นคอนเดนเซอร์ สี่ร้อย โวลต์เนี่ย แต่ไฟที่ได้มาประมาณ สามร้อย นะครับ Rectify สองร้อยยี่สิบ จะได้ประมาณ สามร้อย แล้วก็ บางครั้งถ้าวงจรเขาไม่ทำงานนะครับ ไฟจะค้างตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้มือนะครับ ไปสัมผัสนะครับ มันจะดูดนะ ไฟจะค้างนะครับ ก็อันตรายอยู่ครับ ในขณะซ่อมบอร์ดวงจรเป็นแบบลักษณะ switching แบบนี้นะครับ ต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมจ้ำสายสองเส้นนี้แล้วครับ เข้าหากันแล้วนะครับช็อตแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าวงจรเขาทำงานไหมนะครับ ครับตอนนี้ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ มอเตอร์บานสวิงนี้เขาจะ หมุนนะครับหมุน แล้วตรงนี้จะสังเกตว่า นี่ครับมอเตอร์เขาจะพยายามจะมีเสียงค้างนะครับ นี่ครับจะหมุนจะพยายามหมุนนะครับ ตอนนี้ตัดไปแล้วครับ ตัดไปแล้วก็ไฟกระพริบนะ ไฟหน้าปัดกระพริบแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะ ลองกดอีกทีนะครับ กดเปิดนะ จะมีเสียงนี่ครับเสียงค้างครับ มอเตอร์พยายามจะหมุนออกนะครับแต่หมุนหมุนไปไม่ได้นะหมุนได้นิดนิดนึงครับเนี่ย ประมาณนี้นะ นะครับเวลาเราไปตอนนี้เครื่องตัดไปแล้ว ไฟกระพริบ ครับตอนนี้ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ผมได้สั่ง เป็น ตัวอะไหล่มานะครับ เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น หมายเลขนะ part เขานะครับจะเป็น ดี บี สามหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ครับหมายเลข part นะครับ แต่ตัว ตัวที่ผมได้มามันจะเป็น เป็นตัวนี้นะฮะ ไปสั่งอะไรมานะครับก็ เป็นตัวนี้มาทดแทนนะ ดูระยะดูแกนดูสายแล้วนะครับมันได้กันนะครับ ขนาดเท่ากันพอดีนะ แล้วก็ สายก็เหมือนกันนะ คิดว่าน่าจะแทนกันได้นะเดี๋ยวมาดูนะครับอาจจะใช้ได้ไหมนะ ทาง ทางคนขายอะไรนะครับเขาบอกว่าใช้ทดแทนกันได้นะครับร้านอะไรนะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะ ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว ผมจะ เอาเทปพันตรงแกนดูให้ดูชัดเจนหน่อยนะ เสียบปลั๊ก ยังไม่ได้เปิดเครื่องครับตอนนี้ เปิดเครื่องครับ นี่ฮะ มอเตอร์หมุนนะครับ เร็วเลยนะครับนะฮะ เนี่ยแสดงว่า น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ไฟไม่ดับนะครับไฟติดค้าง ไฟหน้าปัด ตรงนี้ นะครับไฟติดค้างไว้เลย ไม่ดับไม่กระพริบแล้วนะครับ นะครับ น่าจะผ่านนะครับตัวนี้นะครับน่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่นะครับ โอเคนะครับน่าจะได้นะครับโอเคเดี๋ยวไป จะไปติดตั้งหน้างานครับเดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีครับว่าผ่านไหมนะครับใส่ได้ไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองมาวัด ขาดูนะครับ ว่าอาการลักษณะนี้นะครับ เราวัดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมลอง หมุนเปรียบเทียบดูนะครับตัวนี้หมุนคล่องเลยนะครับเนี่ย หมุนคล่องตัวเลยนะ แต่ตัวนี้นี่หมุนจะติดนะครับ มันจะติดนะฮะหมุนฝืดๆนะครับ น่าจะเกิด ตรงปัญหาตรงจุดนี้นะ น่าจะเกิดจากอาการฝืดนะ เดี๋ยวลองมาวัดขา ดูนะครับ ว่ายังไงนะครับมัน จะต่างกันไหมนะครับหรือว่าเกิดจาก มันฝืดนะครับ ตรงนี้วัดตั้งมาสัก อาร์ คูณหนึ่งดูก่อนนะครับ มีอะไรผิดปกติตรงไหนนะ ตรงนี้ลองวัด ไม่ขึ้นนะครับลองสลับสายดู น้ำเงินแดง ตรงนี้ลองตั้งมาเป็น สักสิบโอห์มนะครับ อ่า R คูณสิบนะ R คูณสิบวัดตรงนี้ได้ประมาณ เก้าสิบ นะฮะเก้าสิบ แปดสิบห้าก็คูณสิบเข้าไปนะ เดี๋ยวลองสลับดู สลับดูก็ขึ้นทั้งสองด้านนะ ขึ้นเท่าพอพอๆกันนะครับ วัดเทียบก็ได้ปกตินะครับปัญหาน่าจะ วัดเทียบโอห์มนะครับปัญหาน่าจะเกิดจาก ตัวนี้นะครับอาจจะติดขัดมันฝืดนะครับหมุนไม่ออกนะครับ น่าจะมีปัญหาตรงบูทตรง อย่างอื่นนะครับ บูทข้างในนะ เราไปเจอหน้างานกันนะ ตอนนี้ต้องดูบาก ดูมอเตอร์นะครับ ให้ลงมาด้านล่างนะ โอเค เราจะ test ก่อนไหม ตอนนี้เราจะ test ก่อนนะครับ ก่อนประกอบนะครับเราจะ test ก่อน นี่ครับมันทำงานแล้วนะครับแล้วก็ ไฟติดตลอดนะฮะ ไม่ตัดแล้วนะ เดี๋ยวดูด้านนอก คอมเพรสเซอร์ทำงานหรือยังนะ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ อาจจะ delay แป๊บหนึ่ง ด้านนอกก็ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ ดูด้านในเดี๋ยวเรามาจับดู ตอนนี้ข้างในเริ่มเย็นแล้วครับ โฟมทำงานนะ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ น่าจะ ระบบน้ำยาน่าจะไม่มีปัญหา ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว ก็พัดลมก็แรงดีนะ ปิดเครื่องก่อนนะ
เดี๋ยวบอก
จะประกอบเครื่องกันนะ
ขนาดเขาล็อกมือครับ อ่าสัก
ใส่ ปรับสวิงดูสิ
สวิงสวิงสักอย่าง
มอเตอร์อาจจะข้างเดียว ครับตอนนี้ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ ข้างในเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ